สวัสดีซินเจ้า มื้อนี้เราสิมาผัด บักเขือยาวเนาะจ้ะ ใส่หมูสับเนาะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเนาะจ้ะ ลืมเปิดไฟ ใส่น้ำมันเราก็ใส่กระเทียม กระเทียมบุบกับบักพริกเนาะจ้ะ เอาไปผัดให้มันหอมก่อนเนาะ เราก็เอา พริกกับกระเทียมลงไปผัดให้มันหอมเนาะจ้ะ ผัดแล้วเราก็ มาใส่หมูสับเนาะจ้ะ มื้อนี้เราสิผัดมะเขือยาวเนาะ ใส่หมูสับเนาะจ้ะ เราก็เอาพริกกับกระเทียมลงไปผัด แล้วก็เอาหมูลงไปผัดเนาะจ้ะ หมูสับเนาะ แล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปจักหน่อยเนาะจ้ะ ช่วงนี้เราก็จะใส่เครื่องปรุงได้เลยเนาะจ้ะ เครื่องปรุงเราก็สิมีน้ำมันหอยเนาะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนิดหน่อยเนาะจ้ะ ผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลเนาะจ้ะ เราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยเนาะจ้ะ ไผมีเต้าเจี้ยวก็ใส่เต้าเจี้ยวเนาะจ้ะ แต่ว่าเราบ่มีเนาะ น้ำตาลน้ำปลาเนาะจ้ะ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันหอยเนาะจ้ะ แล้วเราก็ใส่บักเขือลงไปเลยเนาะจ้ะ มันจะเป็นบักเขือยาวเนาะจ้ะ แต่ว่าเราบ่มีสีขาวเนาะ เวียดนามเรามีแต่บักเขือม่วงเนาะจ้ะ เราก็ใส่บักเขือลงไป แต่เวลามันสุกมันก็จะออกเป็นสีขาวอยู่เนาะจ้ะ เมนูผัดมะเขือยาวใส่หมูสับเนาะจ้ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะจ้ะจนกว่ามะเขือมันจะสุกเนาะ เมนูผัดมะเขือยาวใส่หมูสับเนาะจ้ะมื้อนี้โฮจิมินห์ก็ แดดออกแต่มันก็เย็นๆอยู่เนาะจ้ะ ผัดมะเขือยาวใส่หมูสับเนาะจ้ะแต่เราบ่มีมะเขือขาว เวียดนามเขือส่วนมากมีแต่มะเขือสีม่วงเนาะจ้ะสีขาวบ่มี เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่า ผักเราจะสุกเนาะจ้ะเราจะใส่น้ำหลายนิดนึง จะเป็นน้ำ น้ำล้างเครื่องปรุงเราเนาะจ้ะเพราะว่า มะเขือเราต้องผัดให้มันสุกเนาะจ้ะเราก็อาศัยน้ำมัน เราก็ผัดให้มะเขือมันสุกเลยเนาะจ้ะ เราก็ใส่เครื่องปรุงไปแล้วเนาะ ก็สิมีซีอิ๊วซีอิ๊วปรุงรสเนาะจ้ะ ดอดน้ำปลาน้ำตาลไปใส่ผงชูรสก็ได้เนาะจ้ะ แล้วก็สิมีน้ำมันหอย แล้วก็สิมีซีอิ๊วดำนิดนึงเนาะจ้ะเราก็คนไปจนมะเขือเราสุกเนาะ มะเขือมันสีม่วงแต่ว่ามันสุกแล้วมันก็สิออกเป็นสีขาวๆเนาะจ้ะมะเขือม่วงเวียดนามเนาะ พอมันสุกแล้วสีมันสิเปลี่ยนเนาะจ้ะมันสิออกเป็นขาวๆมันก็สิบ่ออกเป็นสีม่วงปานใดเนาะ เมนูผัดมะเขือยาวเนาะจ้ะ ใส่หมูสับเนาะ น้ำเราก็เริ่มแห้งแล้วเนาะผักเราก็เริ่มสุกแล้วเนาะจ้ะ ก็เป็นเมนูง่ายๆเนาะ อันนี้มันก็สุกแล้วเนาะจ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่งเราใส่จานเนาะ เมนูผัดมะเขือยาวใส่หมูสับเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นเมนูผัดมะเขือยาวใส่หมูสับเนาะจ้ะ ตอนจบผู้ใดมีโหระพาเฮาก็ใส่โหระพาเนาะจ้ะแต่เฮาใส่โหระพาที่ว่ามันแช่ตู้เย็นไว้มันก็จะออกดำๆเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ง่ายๆเนาะจ้ะก็ลอง ไปเฮ็ดกันเบิ่งเนาะ เมนูอาหารไทยง่ายๆเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็พ้อกันส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าคลิปหน้าเราพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า